ยิน เอากล้วยมาฝาก
ป๊าด เอามาให้เบิดเครือเลยบ่ คือบ่เก็บไปกินเองแน่
บ่เป็นหยังดอก เฮาผสมปุ๋ยสูตรใหม่ต้นกล้วยอยู่บ้านน่ะมันออกลูกดกหลายก็เลยเอามาฝาก
เออดีๆเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวมื้อหลังเฮาไปขอปุ๋ยตรงมาใส่หน่อยเด้อ
ได้เลย แต่มึงนึงนี่เฮาเห็นโตฟังวิทยุแล้วเฮ็ดหน้าตาเครียดๆมีหยังวะ
อ๋อฟังข่าวผัวสองเมียปางตายอยู่ว่าหั่น
เฮ้ยผู้ชายสมัยนี้มันโหดแท้วะ ใครเป็นโตสิตีเมียจังซี่บ่
โอ๊ย ขันเป็นกูน่ะบ่ตีดอกเมียน่ะไปตีหมอนวดดีกว่า
เฮ้ยโตนี่มันของแท้อีหลีวะ
ใส่ผู้ใดบอกว่าสิไปตีหมอนวดเมื่อกี้
อ๋อเปล่าจ้าเมียจ๋าคือไอ้ที่ว่าว่าหั่นน่ะบ่ได้หมายความว่าจังซั่นจ้า
บ่ได้หมายความว่าจังสั้นแล้วมันหมายความว่าจังใดบักหัวร้อนฮะ
โอ้โห โอ้บ่จ้า
งานเข้าแล้วบักยิน
มันหมายความว่าจังใดมันหมาย
กูไปก่อนเด้อ
โอ้ยบ่จ้า
ความว่าจังใดฮะฮะ
เปล่าจ้าเมียจ๋าโอ้
มันหมายความว่าจังไหนฮะ
บ่จ้าบ่จ้าไอ้ฮักเมียผู้เดียวจ้าเมียจ๋าฮักเมียผู้เดียวจ้า
อีหลีบอก
จ้า
อย่าตัวเด้
เออบ่ตัวดอกจ้า
สิง โตมานั่งอีหยังอยู่หม้องนี้ผู้เดียวนี่
พอดีมันฮ้อนเอื้อย ก็เลยมานั่งรับลม
แกบ่เชื่อดอก โตต้องมีปัญหาอีหยัง ถึงมานั่งหม้องนี้ มีปัญหากับพ่อแม่นบ่
อืม
โตมีปัญหาอีหยัง บอกเอื้อยก็ได้ เว้าออกมาโลดมันสิได้ระบายมันสิได้รู้สึกดีขึ้น
เอ้ย เอื้อยก็ฮู้ว่าผมกับพลอยเนี่ยตั้งแต่คบกันมาบ่เคยมีปัญหากันเลย ตั้งแต่มีคุณวิทย์เข้ามานี่แหละปัญหาก็เกิดขึ้น
โตบ่มักให้พลอยไปไสมาไสกับคุณวิทย์แม่นบ่
เอ้ย เฮ็ดงานผมก็แยกแยะออกแต่เป็นอย่างพลอยอยู่กับคุณวิทย์ผมโทรไปก็บ่รับทักไลน์ไปก็บ่ตอบ
แต่ว่าตอนที่ไปเฮ็ดงานอ้อมันก็อยู่นำตลอดนี่ มันบ่มีปัญหาอิหยังดอกอย่าคิดหลาย
เสียให้ผมบ่คิดได้จังใดเอื้อย กันในเมื่อผมเห็นพลอยกับคุณวิทย์เนี่ยกอดกันต่อหน้าผม
แต่ว่าที่โตเห็นน่ะ มันอาจสิบ่แม่นก็ได้ เพราะว่าเรื่องทำนองนี่มันก็เคยเกิดขึ้นนำเอื้อยคือกัน
เอาแล้วมันเกิดขึ้นแบบไรล่ะเอื้อย
ก็ตอนนั้นเอื้อยหัวแต่คบกับไอ้ทองบัดนี้หมู่ผู้ชายมาหาอยู่เฮือน ด้วยความที่สนิทกันบ่ได้พ้อกันโดนหลายพอพ้อกันก็กระโดดกอดกันไหลทองเราก็มาพอดี
เอาแล้วไอ้ทองมาแล้วว่ายังไงบัดเนี่ย
เอาโตก็ฮู้จักไอ้ทองเราก็สิซกหมู่เอื้อยอันตัว แต่ความจริงมันเปิดเผยขึ้นซะก่อน
เอาเปิดเผยแนวใดเอื้อย
ความจริงหมู่เอื้อยมันเป็นตุ๊ด มันจะถือไอ้ทองซก มันก็แหกปากกรีดลั่นเฮียนนั่นตัว
อีหลีบ่เอื้อย
แม่น
เออจังใดขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่มาเฮ็ดให้ผมได้หัวในมื้อนี้
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเอื้อยเห็นตุ่งหัวก็ดีใจแล้วบ่ต้องคิดอีหยังหลายเด้อเห็นบ่
ครับเอื้อย
มาสั่นอย่าไปกันเด้ออย่าคิดอีหยังหลายเนาะ
ขอบคุณหลายๆเอื้อย
จ้า
อ๋อ ฉันนี่พวมหูได้ว่าเฮียฮงนี่เป็นคนมักธรรมะธัมโม
ว้าว <laughs> แน่นอนที่สุด ถึงว่าเป็นอย่างนี้อ้วก็มีธรรมะในใจ
สาธุขอให้อ่านธรรมะธัมโมหูแต่ว่าอยากสิหูว่าอ่านเรื่องอันใดเดียวนี้
ว่าอ่านเรื่องกรรมของกรรมลีและของกรรมไม่ลี
กรรมดีกรรมบ่ดีมันมีความแตกต่างกันจังใด
ไอ้ข้อความแตกต่างของกรรมลีก็คือเรากรรมอยู่และกรรมไม่ลีคือมันหลุกไปมันหลงไปเลย
โอ้ยปวดสมองจักเว้าอีหยังมันคนละอย่างมันคนละแนวข่อยแล้วเซ็งกับเจ้าเว้า
หรือเซ็งอ่ะเซ็งแบบนี้แสดงว่าลงหวยแหลก
เอ้าเจ้าคือฮู้ข่อยนั่นฮู้บ่ข่อยซื้อหวยเนี่ยข่อยบ่ได้กลับถ้าข่อยกลับแล้วแน่นอนเลยข่อยรวย
หวยมันออกเปียก
แม่น
มันเล็กเหมือนกันแล้วลืมกลับเลยยังไงแล้วลืมกลับ
ก็ลืมกลับไปซื้อจังใดแล้วว่าใช่แล้วมันข่อยรวยข่อยเลยเซ็งไปแล้ว
พวกเสกแล้วก็ไปอีกแล้วยายเพียง มันเพียงจริงๆสมซื่อมัน